เฮ้ยเสียงกระซิบ
เสียงเสียงข้างหลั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 ง
ผีกระซิบผีกระซิบ โอ้ยเกือบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
แค่แค่
อันนี้ไม่รู้นะผมว่าไม่เห็นมันจริงๆนะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
ผีกระซิบแม่งน่ากลัวที่สุดเลยมั้งเนี่ย น่ากลัวก็ผีกระซิบนี่แหละ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้าย
ตัววิ่งไวตัววิ่งไว
ตัววิ่งตัววิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
The Fast
ไปจริง
ลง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  ตายละ
ควันควันดำ
ไม่ใช่ตายแล้วเนี่ย
มีใครเป็นไรไหม
มีมีคนเลือดออก
ไม่
cover cover เลย cover เลย
เอ่อ
ช่วยรักษาคนนึง
ตั้ง cover ตั้ง cover ใช่ไหมซอมบี้เหรอ
เฮ้ย
ใช่ demon demon demon
Demon หาย
ใครเจ็บ
เจ็บไหม
เหมือนคนเลยอ่ะ
มีใครมีมีมีใครเจ็บไหม
ไอตัวเหมือน The Hulk อ่ะ Demon
เจ็บหนัก
หลอนเสียงกระซิบ
ขาพี่อยู่
ไม่ได้กินเนื้อคนป่าก็หลอนได้ลง ผมว่า หมวดนี้สนุกนะ
นี่กี่
ครับผม
ดูทางนู้นครับ
กำลังรักษากำลังรักษา
รับทราบ
โอเค
โอ้ยโหลดผีโหลดผี
กำลังแพ็คกำลังแพ็คกำลังแพ็ค
แป๊บนึงนะโหลดผีอยู่
ไม่เห็นผีไง
วาร์ปพี่โคตรไวเลยพี่
ได้ demon warp
อ่ะข้างหน้าเราไม่ยังสูงเลย
หูในป่า
ตั้งแล้ว
ตั้งไหนยิง
ขวามีระวัง
ผมดู ผมบวกด้านหน้าเดี๋ยว
ดูว่ามันหาเราหรือเปล่าถ้าไม่ได้มาหาปล่อยไป
ผมซอมบี้ยักษ์
เป็นตัววิ่งนะวิ่งล้วนเลย
วิ่งออกขวา
ปล่อยไปก่อน
โอ้โหโคตรเยอะ ฝูงซอมบี้นะไม่รู้วิ่งหาอะไร แต่เราต้องยิงแต่หัวเท่านั้นนะ ผม reload ไว้ก่อน
มันวิ่งเบี่ยงขวาไปละ
ให้สุดเต็ม max ก่อน
เรา move เลาะชายหาดไปเรื่อยๆออกจากตรงนี้ แต่มันไม่ได้วิ่งมาหาเรา ทางขวาก็ไม่ได้วิ่งมาหาเราเหมือนกัน
นี่ถึงตรงไอ้เบียร์นะนะครับตรงเนี้ย
ฮะ
ตรงนี้คือเบแล้วตรงนี้เบ
พื้นที่แล้วครับ
อ๋อเบตรงนี้เลยวะเนี่ย
ผมดู
เนี่ยบ้าน
นะ
หน้าบ้านในแผนที่
cover หน่อยขอดูแผนที่ก่อน
เฮ้ยเสียงเหมือนเดมอน ดูแผนที่ก่อนนะ
ข้างหน้าก็ไอ้ไอ้อันนี้แหละ
นี่นี่เรารู้สึกเหมือนอยู่ตรงเนี้ย
อ่าตรงเสาเรดิโอตรงนั้นซอมบี้เพิ่งวิ่งผ่าน
เป็นอ่าว นี่นี่เราน่าจะ
จริงเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้จะอยู่แถวไหนพอจะ mark จุดตัวเองได้ไหม
อ่าอยู่ในเมืองใหญ่นี่แหละอ่าหน้า
วิ่งไปข้างหน้า
โตนะ
วิ่งไปข้างหน้า
เฮ้ย
มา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 เราละ
ตั้งแนวยิงยิงได้เลย
โอ้โห มาโคตรเยอะ
reload reload
ได้ยินเสียงเสียงใกล้ๆแล้ว
วิ่งขวามา
reload reload
reload
ขวาออกมาเยอะ reload reload reload
reload reload
ยังยังไม่หมดยังไม่หมดขวามาขวามา
มาเรื่อยๆขวามาเรื่อย
เนี่ย
เคลียร์
เสียงเสียงยังมีอยู่นะ
ขวาเคลียร์
แม่งขนลุกว่ะขนลุกว่ะ
ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
จริงรู้แล้วใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน
อ่
กระสุนเลเซอร์พวกวิ่งวิ่งวิ่งบอดเลย
โคตรเกลียดเลย
อยู่หลังนะ
เสียงยังหลอนอยู่
กุดลักกับผมพิกิดันไปหลังเนิน ดันช้า
ดันช้าด้วยเป็นดอทนะ มันน่าจะก้มหัวป่ะ
สองตัวสามยืนนิ่งๆไม่ต้องไม่ต้องละรอละรอรอคิงมาดีกว่าซ้ายเสียงกระซิบ
เสียงเสียงกระซิบ
ด้านซ้ายซอมบี้ด้านซ้ายซ้ายซ้ายซอมบี้ซ้ายวิ่งตัววิ่ง
ซอมบี้ในแนวป่าแต่เสียงกระซิบใกล้ๆเนี่ยกำลังเข้ามา
มีเสียงกระซิบ ผีกระซิบ
เคตั้ง
เป็น auto ไว้ก่อน
ตั้งแนวสองด้านเหมือนเดิมรอมาสมรอทางนู้นมาสมทบ
กระซิบมา
เฮ้ยแม่งหลอนว่ะ
ตรงนี้พอ เดี๋ยวรอ
เออเสียงกระซิบมา อย่ามากระซิบข้างหูไม่เอากระเซ้าเหลือเกิน
แพ็คเลย
ครับครับทำงานเป็นทีมใช่ครับผมถ้ามาเล่นอย่างเงี้ยมันคุมทีมกันได้นะ ทางขวาวิ่งมาปะ ไม่วิ่งนะ reload ไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่าจำนวนกระสุนเราเหลือกี่กี่แม็กนะมีกี่นัด แล้วก็ตั้งเป็น full auto ไว้ ยังไม่มา ขวา ตอนนี้เรารอให้เพื่อน regroup นะ
ซอมบี้ ซอมบี้ตามศพใครที่วิ่งเข้าไปในบ้าน
ผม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 
ฮะ
สุดยอด
ผมผม
พวกพวกเพื่อนเพื่อนเพื่อนตะโกนกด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  เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
มึงต้องรันเอาออกมา
จะเข้าไปช่วยยังไงวะเนี่ย
ต้องวิ่งออกมาถึงจะเคลียร์ให้ได้
วิ่งออกมาไม่ทันแล้วน่ะโดนหนักขนาดนั้นน่ะ
มันไม่น่ารอดอ่ะ
ลาก่อนพี่เขาน่าจะตายแล้ว ยังไม่ตายไม่ตายรอดอยู่รอดอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เอางี้ล่อมันออกมา
ล่อมาล่อมา
ทางขวาเดี๋ยวเราดูขวาไว้ก่อนนะ
ยิงเข้าไปเลย ยิงแบบไม่ต้องโดนออกได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วมาเร็ว
เคลียร์ได้อยู่อ่ะ โอเคเจอแล้วเจอเพื่อนที่หายไปแล้วนะ
น่าจะหนักแล้ว
เช็คดูติดเชื้อไหม
เช็คด้วยนะ
ติดไปติดอยู่แล้วล่ะ
อยู่กระซิบหาย
ไปเลยดูขวาให้
ไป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 โอเวอร์เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
อันนี้ไม่เห็นตัว
ไอ้โอ้ตายตาย คิงต้องการด่วนเลือดด่วนว่ะ
มีคนเจ็บครับมีคนเจ็บ
เออ
เฮ้ยนักบินเราเจ็บ
กูจะล่วง
นักบินเจ็บนักบินเจ็บ
พันแผลครับทั้งคู่
ใครไม่ทำอะไรช่วยดูทางนี้หน่อย
อะไร
ดูแนวป่าก่อน
ไม่ติดเชื้อนะ
เออ
ครับ
ตรงนี้มีเงา เงา เดมอนนะ
กำลังแพ็คอยู่กำลังแพ็คอยู่
นานไหม
ประมาณสิบวิ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไออะไรหน้าหน้าข้างหน้าปื้มน่ะ
ให้เมื่อกี้หรือเปล่า
ถอยออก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 
ถอยไม่ได้นะผมแพ็คอยู่แป๊บนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแพ็คอยู่
แป๊บนึงนะ
ยิงเดมอนตัวเมื่อกี้
เฮ้ยอมหัวใจเต้นช้า
เอาโอมเจอโอมเลยด้วย
สักครู่เดียว
เฮ้ยมีไอด้วย
ว่า ฉีดนี่ให้อย่างเนี้ย
น่าจะเป็นไอเนี้ยไอไอไอที่
แนวป่าปลอดภัยอยู่นะ
เขาบอกอ่ะ
หัวใจยังเต้นช้าอยู่เลย
อืมน่าจะเป็น
หายแล้วอันนี้หายแล้ว
ยายังไม่ฉีดเลยติดเชื้อเนี่ย
ติดเชื้อติดเชื้อ
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่ามีคนฉีดยาให้
บอกแล้วโอมติดเชื้อ
มียาอยู่มียาอยู่มียามียาอยู่
ผมไม่มีแค่ขั้นนะ
ฉีดยาอยู่ฉีดยาอยู่
จะกลายร่างเนี่ย
ไอ้ฉีดโอมยัง
ฉีดแล้ว
อ่าโอเคโอ้คิดว่าจะไปซะแล้ว
เฮ้ยสีหน้าก็เปลี่ยนแล้วนะสีสิ้นแล้วนะเราอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วเราเดี๋ยวแวะโรงพยาบาลเพื่อหาไอ้ตัว injection
อยู่หลังสุดระวังด้วยนะ
เกิดครึ่งหลอดมานิดนึง
ดูน้ำอาหารด้วยน้ำอาหารเกือบครึ่งแล้ว
อยู่ราวๆหกสิบ
ช็อตไปซ้าย เบี่ยงขวา
ซ้ายซ้าย
ไม่เราเอาเบี่ยงขวา
อ๋อให้เบี่ยงขวา เขาบอกให้เบี่ยงขวา ถ้าช็อตไฟซ้ายให้เบี่ยงขวา ก้มต่ำไว้
ข้างหน้าเข้าเขตเมืองแล้วพัด
รับทราบ ผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ต
เรายังไม่รู้เลยตำแหน่ง
ของกินบ้าง
มีป้ายโฆษณาข้างหน้าด้วย
มันจะผ่านป้อมไอ้ น้ำมันมั้งสองที่อ่าผมขอสอบถามครับตอนนี้ใครมียารักษาหายอ่ะพวก inject อ่ะเหลือกี่หลอดครับผมมีหลอดหนึ่ง
ไม่มีแล้ว
ผมไม่มี
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
ยิง
ระวังตัวระวังตัว
ยิงเลยมองไม่เห็น
อ๋อเสื้อขาวเหรอ
โอ้โหตกใจ
คือตัวอะไรครับตัวนั้นน่ะ
ไซคิครับใช้พลังจิต
โอ้โหมีผีพลังจิตด้วย
ต้องรีบยิงนาทีครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนอัดเต็มหน้าตายตายได้เลย walking ปกติ
Walking Dead
ขวามาขวามาขวาจากภูเขา
ขวาด้วย
ขวา
ตั้งแนวไว้อย่าเพิ่งยิงตั้งแนวไว้อย่าเพิ่งยิง
ยังยังนิ่งอยู่ฝูงนั้นยังไม่สนใจเรา
มีคนยิงเรียกมัน
ด้านหน้านะให้เกิดเลยนะ
ถ้าจะเก็บด้านหน้าต้องเก็บตั้งแต่ตรงนี้เลย ถ้าเข้าไปในเมืองขวาจะแฟง
มาแล้ว
ซ้ายอ่ะ
ขวาแฟงแล้วขวาแฟงแล้ว
คน
ซ้ายเมื่อกี้มีจอดไฟก็น่าจะมี
เราปล่อยก่อนมันน่าจะตามไปจับไฟไป
เหมือนมีคนอยู่ในบ้าน
เข้าเมืองแล้วเราวิ่งอ้อมไหม
ถ้างั้น
มาจากในเมืองนะ
ตอนนี้มันเข้าเมืองแล้วนี่
ก็ต้องวิ่งอ้อมแนวขวาไป
อ่างั้นวิ่งอ้อมแนวขวาค่อยๆอ้อมไป มีฝูงไม่ได้หรอกขวาไม่ได้หรอก
ห้ามวิ่งตัด
ลองซ้ายแล้ว
โอ้มาอีกฝูงหนึ่ง
เอารถไฟไป
ซ้ายมีหนึ่งตัวบนเขาตรงเสา
มีช็อตไฟอยู่เมื่อกี้ได้ยินอยู่แต่น่าจะเบาบางกว่า
แจ้งในเรดิโอเลย
อ๋อ ผ่านหมดน่ะเรดิโอผ่านหมด
ผ่านหมด
ตัวไวเวอร์
แท็กโจรตัวไวเวอร์อยู่ขวา
มันหนีอยู่มันหนีอยู่ไม่เป็นไรปล่อยไป
อ๋อโจรอยู่นะโจรโดนซอมบี้ตบนั่นไง
อ้อมทางรถไฟไป
นั่นไง
วิ่งทางซ้ายของทางรถไฟ
โจรตายแล้ว
ต่อไปเวอร์แตก
ข้างหน้า
หน้าเหมือนมี
ใช่
ดูขวาไว้นะ
เอาวิ่งตามทางรถไฟ
มันกินมันกิน
เจออะไรวิ่งมาคอยตั้งแนวยิง
ซอมบี้วิ่งมาทางเราแล้วครับผมทางขวา
ตั้งแนวยิงครับตั้งแนวยิงเลย ไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปหาไอ้ตัวให้มันเก็บแล้วก่อน
ไปปืนล่าง
ที่ระวังทางซ้าย
ด้านมีด้านหน้ามีด้านหน้ามี
ระวังซ้ายระวังซ้าย
ซ้ายก็มีเหรอ
ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าป่านะถ้าจะสู้กับซอมบี้
ไม่ไม่จะจะตั้งแนวยิงตรงนี้ก่อนให้เคลียร์ก่อน
เออขอคนมาช่วยฝั่งซ้ายหน่อย
ดูอยู่
โอ้โหแนวป่าซ้ายนี่ก็น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวเรารอยิงขวาแล้วกันนะ
ซ้ายมานะ อ่าไอ้ภารกิจอะ
ฝูงใหญ่นะน่าจะฝูงใหญ่นะ
ซ้ายฝูงใหญ่เหรอ
โอเครอมันออกจากป่า
เฮ้ย
พลังจิตจากไหนวะ
พลังจิตมา
จากไหนอะ
ลงลงลงพลังจิตนะ ขวาเข้าแล้วขวาเข้าแล้วขวาเข้าแล้ว
ขวาขวา
เดือดเจ็บเดือดเจ็บ
Reload
ด้านหน้าไกลๆมีเดินอยู่
ก็ยิงตัวนั้น
ด้านหน้าเข้าไหมครับ
มีคนเจ็บใครเจ็บอ่ะ
ไอ้ตัวข้างหน้าเล็งหัว
เรียบร้อยแล้ว
ข้างหน้าตัวหน้าเล็งหัว หัว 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 หัวดิ หัว ก้อย ก้อยก็ได้อะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย กั้นหายใจก่อนยิงนะเมื่อกี้
Reload
Reload reload
ขวาขวา ขวาผมนึงขวาผมนึงวิ่งมาแล้ว
หัว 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 หัว
ซ้ายซ้ายหลุด
Reload
Reload โอ้ยหลุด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 
ระวังซ้ายหลุด
Reload reload
เป็นซีวีนะประหยัดกระสุน
Reload
Reload
เอ๊ะตายพอดี
บอลสองตัว
เอ่อขวาเขาครับขวาบนเขาขวาบนเขาจำนวนมากครับผมขวาบนเขา
Crawler crawler
Reload ไว้ก่อน เยอะจริงเยอะจริง
Crawler crawler เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางซ้ายก็มา
กด reload
ไปดูขวาก่อนนะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ทางซ้ายเราดูเยอะอยู่
ทางขวาครับทางขวาสองนาฬิกา
ขวาผมนึงขวามาเรื่อยๆเลยรีบรีบเห็นดีกว่ามา
ขวาขวายังไม่วิ่งมาขวายังไม่วิ่ง
ต้องรีบไปละการรันไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ละการรันไป
มาแล้วให้ยิงเรียกมันมา
ไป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 
หมดฝูงนี้แล้วไปเลย
รับ
รับไปต่อรับไปต่อ
ใครวิ่งตัดปืน
Reload
เอาปั๊มเจ็บ
ขวาหลุดเยอะ
ประชิดประชิด
ถอยก่อนถอยก่อน
Reload reload
ถอยก่อนถอยก่อน เมื่อกี้ยิงเพื่อนนะเพื่อนวิ่งตัดปืน
ไม่ใครเจ็บไหมไม่ใครเจ็บไหม
Reload reload
รักเจ็บรักเจ็บพิงเจ็บ
คุณรักโดนกระสุนปืน
ซีโร่เจ็บ
น่าจะวิ่งหนีอ่ะ
พันแผลตัวเองก่อน
โอ้โห เกือบแล้ว
ดูที่มาด้วยเด้อ
ต้องรีบไป
เพื่อนเอ็ด
เออ
บอกว่า
เจ็บป่ะ
ใครติดเชื้อใครติดเชื้อ
เช็คตัวเองเลยใครติดเชื้อ ไปทางขวามาเรื่อยๆต้องรีบไป
ใช่ใช่ใช่ผมติด
เช็คเช็คไงว่าติดเชื้อฮะ
เอ่อ
คลิกตรงหัวตัวเอง
คลิกที่หัวก่อนครับแล้วเลือกรูปแว่นขยาย จากนั้นเลือกเอ่อ
นิดๆหน่อยๆ
เขียนว่าเช็ค inspection ครับ
อ๋อเจ็บนี่หว่า
เอ่อคิงติดเชื้อนะจ๊ะ
มียาอยู่มียาอยู่นึง
มียาตัวธรรมดา
โอ้ใช่เลย
มีตัวเก็บหามีตัวเก็บอยู่เลย
น่าจะ
ขวาไปเยอะ
ผมเช็คแล้ว
ใช่ครับลิกิน่าจะติดเชื้อ
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปักยาไปก่อน
ไปแล้วเยอะเยอะไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อน
ไประบบ
เพราะเรายังมีหน้าทรงหน้าสั่นอยู่นะ
วิ่งไวเลยวิ่งไวเลย
ไม่ได้อย่าไปยิงนะ
เมื่อกี้โดนตบไปทีนึง
ไม่งั้นมันมาเพิ่มเรื่อย
จำ
คือซอมบี้มันจะตบมาที่หัวนะฮะโอ้ย
จำอ้าวทุกคน
ยิงโดนเพื่อนได้เลยครับ ใช่ครับยิงโอ้ยโอ้ยไอแล้ว
เข้าไปลงน้ำก่อน
ใช่ผมติดเชื้อ
ขวามา
ไอยา
เริ่มกลายร่างแล้ว
ที่ใช้รักษามันชื่อว่าอะไรนะพี่ฮะ
แอนตี้ไวรัสคิวกับชั่นคิวไอ
โอ้ยเริ่มยิงยิงซอมบี้ด้วยกันเองไม่ถูกแล้ว มือสั่นมาก
มีไหมอย่าอย่าอย่ารอ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
อมมีอม
ลิกกี้ขอเลยครับผม ลิกกี้ลิกกี้ลิกกี้ติดเชื้อโอ้โอ้หน้าสั่น
ลิกกี้มานี่
มาแล้วมาแล้วคุณรักน้องฮัท
เคลียร์
ฮาร์เบอร์มีนะฮาร์เบอร์มี
เชื้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ลงไปเดี๋ยวค่อยฉีด
เชื้อที่ร้อย
ไปก่อนไปก่อน
มันมาแล้วมันมาวิ่งวิ่ง
กี่ทีร้อยพี่กี่ทีร้อยละ
โอเคแล้วครับ โดนกัดเฮ้ย
เขามี
โอ้ยโอ้ยช็อตไฟช็อตไฟ
เข้าที่กำบังนะฮะ
ลงลงลง
ถ้าช็อตไฟอ่ะ
มีไหม
สองสอง
มีมีมี
โอเคหายปกติแล้วนะ
หลังต้นไม้ด้านหน้าเราเลยไม่โดน
ๆได้สักอัน
หลังมาหลังมา
ยังไออยู่เลย โหลด
เจ็บแขนยิงสวนไม่ได้
ยิงไม่ได้
ขาดิพี่ขา
ใครไอใครไอ
มันแม่ตัวเองแล้วรีบออกจากตรงนี้ด่วนเลย ด่วนเลย
ต้องรีบด่วนจากตรงเนี้ยตรงนี้มีเป็นติดด้านบนเขาสู้ไม่ได้
รีบวิ่งสปินแล้วออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปแล้ว
ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เวลาโดนโดนศัตรูยิงมานะหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะวิ่ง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 ขาวขาวอย่างนี้นะกระพริบ โอ้โหโดนกดอยู่รัวเลยอ่ะ
ใช้ตรงนี้ไปก่อน
เหมือนข้างหน้ามี
ให้ซอมบี้มาจัดการพวกมันละ
จัดการแล้วจะไปต่อไหม
อ่าแพ็คตัวเองรีบแพ็คตัวเองพันแผลแพ็คแล้วเดี๋ยวไปต่อ
ติดเชื้ออีกแล้วอ่ะ
แพ็คอะไรเรียบร้อยใครติดเชื้อรอแป๊บหนึ่ง ออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อน
ติดเชื้อไหมพี่
ได้ใช่ครับผมติด
ต่อปากให้คิงเลยเร็ว
ใส่ใส่กระเป๋าไว้
เพื่อเอ็นให้ลิกิ
โอเค ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ มียาต้านไม่มียารักษานะตอนนี้ผม มีอาการติดเชื้อนะ
เอ่อผมมีอยู่ประมาณ
อยู่นะใครอยากได้เอา
น่าจะราวสองเข็ม สองเข็มเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะระวังที่ระเบิดตั้งที่ระเบิดตั้ง
โดนโดนโดน
หาตัวไม่เจอ
เฮ้ยไปไหนมันหายไปไหน
พี่พี่พี่
เออผมอยู่ตรงไหนไม่รู้ตอนนี้
นิดเดียวเกือบโดนแล้วกู
ไม่ไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ
มันล่องหนครับมันใช้วิชาโม่
แล้วเราจะดูไงเลยเนี่ย
เออผมผมโดนวาร์ปตอนนั้น
คอนแทคหน้า
โดนวาร์ป
คอนแทคหน้าใครวะน่ะ
ปื้มปื้ม
ใครอ่ะ
โดนวาร์ปโดนวาร์ปโดนวาร์ป
ไอตัวเมื่อกี้มันจับ teleport ได้นะระวังด้วย
นี่ไงโดนแล้วไง
เนี่ยโดนไปคนหนึ่งเนี่ย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ย
เฮ้ยมามาตัวแล้ว
ไปก่อนไปไปก่อนไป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 เดี๋ยวว่า
เคลื่อนที่ไว้เคลื่อนที่ไว้เคลื่อนที่ไว้
ไปไหนแล้วอ่ะ
อย่าอย่าเท้าตายอย่าเท้าตาย
ไปไหนแล้ววะ
เขาอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่แล้วอยู่กับมันเปล่าเนี่ย
เปล่ากูโดนอะไรอะไรก็ไม่รู้
โดนวาร์ปแน่เลยผมไม่อยากโดนอย่างนั้นจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โรงพยาบาล
แนะนำให้มันลงไปก่อน
เอาภารกิจเราเข้าโรงพยาบาลกับซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปเอาทีวีไอ้นั่นน่ะ ก็เดี๋ยวหารถตามทางเนาะ
น้ำอาหารนี่ทานยังไงครับ
อยู่ข้างหลังเลย
อ่าโอมโอมเบอร์หน้าหน่อย
โอเบอร์หน้า
เห็นไหมเห็นไหม
อ่ามามันไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยล่องหนล่องหน
อ๋อพี่หายไปแล้ว
หาย
มันเป็นตัวน้ำแข็งอ่ะ
ระวังระวังระวัง
ยังอยู่อยู่ลิกกี้โดนอยู่ อมโดนวาร์ป
ในป่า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 อ่าอาคาร
นักบินมานักบิน
หน้าทางซ้าย
ตึกตามตึกตามตรงนี้เป็น
เจ็บหนักด้วย
โดนวาร์ปอ่ะ อมโดนวาร์ปนะ
เอางี้เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ได้โอมออกมาแล้วไปโรงพยาบาลก่อนด่วนเลย
เราต้องไปหายาแล้วนะ
โอมมาถนนได้ไหมโอม
ไม่ใช่ที่น่านั่งเท่าไหร่
ลงไป
มาถึงมันจับเลยอะ จับน้องโอมไปก่อนเลย เสียงเหมือนเสียงไม่
โอมอยู่ตรงไหนเนี่ย
ย้ายผมสักร้อยไว้พี่
ผมรู้อยู่มันไม่รู้เลยมัน
ขอพิวสักเข็ม
บ้านไม้อ่ะบ้านไม้อยู่ไหนวะสีน้ำตาล
มึงติดเชื้อเหรอ
เฮ้ยไม่
นั่นไงโดนอีกคนแล้ว
ไม่
ใครโดน
พี่โดนพี่โดน
ที่ก่อนไหมอ่ะเราอยู่ตรงนี้เราโดนสองรอบแล้ว
สองคนแล้วอ่ะ
ถ้าเราอยู่นิ่งๆไงมันมาเรื่อยๆเดิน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 
ไป
เกิดสามแยกหน้า
เพื่อนเพื่อนวิ่งมาคน
ซ้ายคุณคุณพัดมันจะเข้าไปที่โรงพยาบาล
โอมมาแล้วโอมมาแล้ว
แพ็คหน่อยแพ็คหน่อยแพ็คให้หน่อย
ใครดู
โดนผีตบมาหรือเปล่า
เฮ้ยผมเป็นหมอหรือเปล่าอ๋อทุกคนเป็นหมอหมดนะมีเป่าหมอเฮ้ยโดนจับไปอีกแล้ว เฮ้ยใครโดนเนี่ย
ผีตัวนี้มันร้ายจริงๆเลย
ย้ายจุดวะ
ลืม reload อ่ะ
ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
นู่นนู่นนู่นข้างหลังข้างหลัง
โอเค
โอเค
มุกเรื่อยๆอ่ะ
อ้าวใครอ่ะ
นักบินเราเจ็บแล้วน่ะนักบินเจ็บแล้ว
เอ้าทำไมนักบินเรามีสองคน
เราไม่มีนักบิน
ใช่นักบินเรามีสองคน
ข้างในข้างล่างข้างหน้าสองคนครับ
นั่นไงอยู่กับสองคน
ข้างหน้าสองคนเลย
นั่นน่ะเราโดนดึงนักบินสองคนเราต้องคุ้มกันนักบินไม่เหรอ นักบินตายนี่คือภารกิจจบเหมือนกันไม่เหรอเรากลับไม่ได้
นะครับสั่งสั่งเลยครับตอนนี้เขากำลังรักษากันอยู่
ขอ
อะไรคืออะไร
อ่าตรงนั้นเหมือนโรงพยาบาลเลยไปดูเลย
จูออนมั้น่ะ
ใช่ใช่ตรงนั้นโรงพยาบาล
ระวังจูออนนะ เรียกจูออนไหมเนี่ย
โอเคเป็นฝูงเลยทางซ้ายระวังด้วย
โคตรเกลียดตัวเฮียเนี่ยแหละ
ยิงยากเนี่ย
อ่าเบียงเบียงออกมาทางขวาเหมือนมันจะเดินมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแห่แห่
ซ้าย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 
อย่าโดน warp นะ อย่าโดน warp นะ
ใครติดเชื้อป่ะ
ไม่ผีไม่ผี
แม่งหลอนว่ะ มีแห่ใส่ด้วย
โดนแล้วนะ
ถ้ายิงแล้วซอมบี้จะวิ่งมาหาเรานะ บอกว่าอ่าเรียบร้อย
ได้ได้ได้ละ
สองตัวสองตัวสองตัว
ซ้าย ซ้ายเตียง
reload
ยิงทีละนัดก็ได้นะ
ไปต่อไปต่อ
กระสุนไม่เต็ม เหมือนกระสุนไม่พอแล้วนะ
สมองที่เฟรลี่บอกว่า
ไอ้ที่พี่บอกกันซิปเมื่อกี้เสียงโอม
อ๋อเหรอ
ออกซ้ายออกซ้าย
อ่ามีสายฟ้าทางขวา
ไม่รู้เรียกว่าอะไร
ออกซ้าย
อนุสาวรีย์ใกล้โรงงานนะลองด้วย
ลงลงลิชิดริมน้ำอ่ะ
โอ้โจรนี่ว่ะ
ตำแหน่งที่เขาอยู่บนดาดฟ้านั่นคือโรงพยาบาลไหมอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋ออันนั้นกลุ่มโจรใช่ไหม
ผมจะยิงแล้วนะ
Survival ที่เหลือในพื้นที่
เราจะอีกเกียรติเลยไหม
เคลียร์เลย
โอเคพี่
มาหันมาแล้ว
ไอเกียรติได้เลย
ดาว
ระวังของเพื่อนด้วยนะ
reload reload
ตัวอื่นไม่ต้องนะให้มันยิงซอมบี้ไปก่อน
ตัว warp
อะไรอ่ะ
เต็มตั้งแนวยิงเลย
ซอมบี้
มันมันโอ้ย
เรียกเลยสิ
มันตัวนี้อ้อม
ก็ปล่อย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ
หมด
มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัว
มาแล้วเร็ว
ยิงพลาดยิงพลาด reload
ที่เหลือไปไหน
อยู่ตรงจุดทางแยก
อยู่ตรงนั้นไว้ไม่ต้องเข้ามา
เห็นก้อนเนื้อกระเด็นนะทางขวา
ระวังซอมบี้เข้าไปนะ
นักบินเปลี่ยนจุดกัน
ตรงข้ามกำแพงแน่
สามสองหนึ่ง
ใช่หลังกำแพงนี้แน่นอน
ระวังด้วยหลัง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 
หลังเข้า
หลังเข้าเพียบเลย โอ้ reload
reload reload ถอยออกมาถอยออกมา
เฮ้ยเสียงกระซิบมา โอ้ reload ต้องถอยเข้า
น้องมาใส่
ทีนี้ดาว
ตัวยิงเพื่อนนะ
ยิงที่หัวยิงที่หัวอย่ายิงที่ตัว
แกติดน้องโอมนะให้น้องโอมยิงไปนะ
เออรีบรีบ
ยิงเราโดนแล้ว
reload
ด่วนด่วนด่วน
ไม่ได้ที่ด้วย
reload เขีย
กระสุนมันไม่เต็ม
วิ่งอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุด
เคลียร์
มาละ ดาดฟ้าลุกขึ้นทางรถ
นั่นใครโดนตีกันติดเชื้อแล้วนะ
อ่ะคนคนที่เหลือมาได้ไหม
ขอ reload
ได้ได้
กระสุนให้พอ
มามาวิ่งมาวิ่งมาด่วนด่วน
ไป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 เสียงกระซิบเสียงกระซิบ
กระซิบกระซิบ
นี่เลยผมก็ว่าอยู่หลังคา
มาดวนมาดวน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 
มาเลยมาเลยเดี๋ยวผม cover อยู่
มาใกล้วะ ยิงวิ่งยิงโดนขึ้นเร็วขึ้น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  ขึ้นขึ้นขึ้น
คนที่มาแล้วขึ้นขึ้นไปนะเออ ไอ้ด้านบนก่อนเดี๋ยวผมคุ้มกัน ไปไปไป
เฮ้ยกระซิบกระซิบกระซิบ
ปีเลยปีเลยขึ้นมาขึ้นมาปีเลยขึ้นมาปีเลย เร็ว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 
ไอ้มีตัววิ่งมา
โอ้ชิต
ยังโดนอีกวะ
มาจากไหนวะ
ไม่เคลียร์
ยิงระวังโดนเพื่อนขึ้นมา
โอ้ยโอ้โห
คนละคนละ
ไอ้ตกไป
ขึ้นมาขึ้นมา
อ่าเข้ามาแล้วลองหากล่องดูหน่อย
พี่พี่พี่ขวา
เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ โอ้ ยิงโดนกันเอง
สามคนอ่ะเออขึ้นไปเลย เออคุณซีโร่กับ ฮาร์เบอร์กับพี่เกียร์
มามาเดี๋ยว
ขึ้นไปดูด้านบน
เดี๋ยวขึ้นไปดู ทำไมเหลือกันแค่นี้มีอยู่ด้านในอีกนะ
เราอาจต้องเดินเข้าไปหากระสุนนะ
ไม่ตายนะ ขึ้นสี่ลงมาไหม
อ๋อ
เฮ้ยหัวมันก้นแล้วขึ้นไป ยังจะมาใส่ นั่นซ้อนเลย
ไม่น่ามีแม็กสำรองสำหรับพอแม็กนั้น
แจ้งแจ้ง squad lead นะเรามีคนอยู่ข้างล่างโบกมือมาให้อยู่หน้าอาคารครับ
ไหนวะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ให้เข้ามา
ซอมบี้กำลังเข้ามา ซอมบี้มาตรงแยกนะ
แล้วก็ซอมบี้
ซอมบี้ถือปืน
ถ้าจะใช้ปืนศัตรูเป็นพวกที่อย่าง เอ็ม สิบหก หรือลูกห้าดีกว่ามันมีแม็กแทงกันได้
กว่าจะยิงโดนหัวโอ้ยมีสายฟ้า
ชั้นหนึ่งเดี๋ยวมา
ข้างล่างไม่มีสายฟ้าน่ะ
Anomaly ครับน่าจะโดนแล้วตาย
อ๋ออันนั้นคือโดนแล้วตายเลย เคลียร์ซอมบี้ไปก่อนนะฮะ ตามถนนนะฮะ
โอ้ใกล้ๆ
โอเคด้านหน้าเราเคลียร์แล้วนะ
บนตึกนี่หลุด cover ได้ไหมอ่ะจะลงไปรีของเหมือนกัน
ลงมาได้เลยครับลงมาได้เลย
ถ้าของกล่องนี่คือหมดแล้วนะ กล่องข้างล่าง
มีกระสุนเหลือไหมฮะกระสุน
อ่าที่ผมเห็นเมื่อกี้คือมีเหลือแต่ระเบิด
กระสุนผมไม่อยู่พี่เอาผมก็ได้
ใครไม่มีอาหารมาที่ผมได้นะที่ผมจะ
ขอนิดเดียวครับไม่เยอะมีขอสักสิบแม็ก
พี่ผมมีแค่สิบสี่แม็ก
โอเคครับงั้นงั้นเอาสิบสี่ก็ได้
รถอะไร
อันนั้นโบ
รถเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
รถมารถมา
รัสเซีย
ตั้งแล้ว
บีบแต่บีบแต่
บีบแต่เพื่อนเราเพื่อนเรา
เอ๊บีบแต่
มีบีบแต่ด้วยนะ
เฮ้ยเกือบแล้ว
มาแล้วบีบแต่
โอ้โห เกือบถล่มยับ
มีรถให้ด้วย
Only it's your